สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็ ซ่อมฝาเดิมๆนะครับ เพื่อนๆถามกันมานะครับว่า ฝาเดิมรับซ่อมไหมครับผม อันนี้ฝาเดิมสนิทเลยนะครับ นี่ครับ รูบำบัดอะไรยังเดิมอยู่เลยนะครับ พอร์ตยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แยงเลย อันนี้คือสายปั้น125นะครับเขาจะ เอามาทำมันเยอะนะครับ พวกรถเดิมๆสายคีนนะครับ ก็ซ่อมบ่าเปลี่ยนหลอด เปลี่ยนวาล์ว นะครับ แล้วก็เจียบ่าพวกนี้นะครับพ่นทรายน้ำอะไรเงี้ย ก็ที่ร้านรับนะครับ รับทั้งเดิมแล้วก็ modify เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนหลอดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลอดลูกค้านะครับ หลวมมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า หลวมขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ปกติใส่ไปอ่ะเขาจะพอดีเลยนะครับ จะไม่หล่นนะครับ เนี่ย อันนี้คือหลวมมากเลยครับ ใส่ไปแล้วมันหล่นได้เลยนะครับ ก็เอาวาล์วใส่นะครับ แล้วก็ลองโยกดูนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือหลวมมากเลยนะครับนี่ครับ ฝาอยู่ที่นะเนี่ยใบวาล์วไป ดูรูด้านในนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือหลวม ก็ใช้งานมานานนะครับ พวกนี้มีผลหมดเลยนะ ใช้งานนานน้ำมันที่ใช้ แล้วน้ำมันเครื่องที่ถ่ายบ่อยไหมนะครับ แล้วก็ เรื่องของเขม่าเรื่องของความร้อนอะไรเงี้ย มีผลหมดเลย นะครับ การใช้หัวเทียนอะไรเงี้ยนะครับ ผม อันนี้ก็ไอเสียนะครับ ไอเสียก็หลวมนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราทำการตีหลอดกันนะครับ ผม มาดูว่าซ่อมฝาใช้เวลานานไหมนะครับ ลูกค้าก็ ถามเข้ามาเยอะนะครับ FC ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าซ่อมได้เปล่า รับไหมนะครับ ไอ้ซ่อมมาซ่อมได้แต่รับไหม นะครับ ก็รับนะครับ รับซ่อมฝาทุกรุ่นเลย อันนี้2วาล์ว125นะครับ3วาล์วเวสป้าก็รับนะ4วาล์วผมก็รับครับ4วาล์ว standard Spark 135 CB หรือจะเป็น4วาล์ว125ที่ modify รับหมดเลยนะครับ ทั้งเดิม standard ori นะครับ แล้วก็ทั้ง modify นะครับ นี้ก็ตีหลอดออกก่อนนะครับผม หลอดเดิมเขาก็จะแน่นแบบนี้เลย นี่ครับ เริ่มถอยไปได้ไหมครับ นี่ครับ หลอดเริ่มถอยจะหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ย ของเดิมก็จะแน่นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าไม่เคยถอดเลยนะครับผมใช้มา10-20 ปี นะครับก็ค่อยๆเรื่อยๆนะครับหลุดแล้วเนี่ยครับ หลุดออกมาก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ หลอดนะครับนี้หลอดเดิมเดิมสนิทเลยนะครับ สวัสดีครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ เลยมาไม่ไกลครับ 4-5 โล ครับ ได้ครับ ก็ลูกค้านะครับโทรมา remap นะครับ บอกว่ากำลังถึงครับผมก็2คันนะครับช่วงบ่ายครับ remap จูนนะครับกล่อง API กล่อง remap กล่องเดิมรับหมดเลยนะครับ ตัวนี้ ID นะครับ ID ออกแล้ว ID จะหลุดง่ายหน่อยหนึ่งนะครับมีน้ำมันด้วยเห็นไหม ไอเสียไม่มีไอเสียแห้งสนิทเลย เพราะว่า ID เอาน้ำมันกับอากาศเข้าไปไอเสียเอาความร้อนออกนะครับ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาหลอดที่เราออกนะครับ หลายคนถามผมนะครับสายช่างนะครับ สายลงกลึงที่เปิดร้านใหม่ๆนะครับถามผมมาว่าพี่เมื่อไหร่จะเปิดคอร์สอะไรวะ คอร์ส สอนทำฝาบ้างนะครับผมอยากมาเรียน พี่เมื่อไหร่จะเปิดคอร์สทำข้อเหวี่ยงยืดข้อแปลงแข้งเกียร์แคมอะไรพวกเนี้ย นะครับผมต้องบอกเลยครับว่า คอร์สถ้าผมไม่เปิดหรอก <laughs> นะครับ ผมสอนใครไม่เป็นนะครับผมแต่บอกก็ได้นะมาเรียนรู้ได้นะครับแต่ให้สอนอะสอนไม่ได้ นะครับผมบางทีตัวผมเองผมก็ยังคุมไม่ค่อยได้สอนไม่ค่อยได้เลยนะไปสอนคนอื่นไม่ได้เลย นะครับแต่ใครอยากเรียนรู้มาที่ร้านมาดูงานได้นะว่า วันนี้นะครับ ทำอะไรทำอะไรแต่ส่วนมากทำทุกวันอยู่แล้วเสื้อข้อฝาแข้งแคมประเก็นสปริงวาล์วพวกเนี้ย นะครับก็มาดูได้ถ้ามีเวลานะมาทั้งวันเลย นะครับผม ก็มาอยู่เช้าเย็นเช้าเย็นอะอยู่ไป สักประมาณไม่เกิน3 วันนะครับขยันมาหน่อยนะครับไม่เกิน3 วันนะครับที่ร้านก็มีงานทุกแบบอะนะครับตีปอกคว้านเจียบ่าอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวมีมาให้เชื่อมสอนเชื่อมอลูมิเนียมคนหนึ่งนะครับก็ไม่เก็บค่าคอร์สนะมาดูงานได้นะครับไม่เก็บค่าคอร์สแต่ว่ามาช่วยเก็บขี้กลึงที่ร้านด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับไม่มีคนเก็บขี้กลึง สอนให้ฟรีนะครับสำหรับใครที่จะไปทำอาชีพทำมาหากิน นะครับผมงานพวกนี้นะครับก็ที่ร้านก็รับทำรถรับซ่อมรถด้วยนะ ทั้งเดิมและ modify นะครับผม หลายอย่างมาเหอะนะครับผมได้เรียนรู้หลายอย่างแน่นอนนะครับ เป็นนะครับกลับไปเป็นเลยนะครับแต่พอเป็นเยอะแล้วมันจะขี้เกียจครับผมไม่ค่อยดีนะครับ พอเริ่มเป็นเริ่มรู้แล้วมันจะไม่ค่อยอยากเรียนรู้แล้วทีเนี้ย มันจะขี้เกียจนะครับแต่ถ้ายังไม่เป็น มันยังจะดีกว่านะครับถ้ายังไม่อยากเป็นนะถ้ายังไม่เป็นนะครับอยากเรียนรู้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีไฟมี passion นะครับ ก็หือรือครับอยากจะเรียนรู้อยากจะเริ่มต้นแต่เดี๋ยวพอเป็นแล้วนะครับจะไม่อยากทำนะครับเชื่อผมผมผ่านมาแล้วครับ อันนี้ก็นะครับ เอาบูทใส่แล้วนะครับหลังจากที่เอาบูทออกไปนะครับ บูชตัวนี้ก็มีทั้งกลึงเองแล้วก็สำเร็จนะครับถ้าเป็นบูชเดิมก็สำเร็จสั่งหล่อได้เลยนะครับง่ายไม่ต้องกลึงเองนะครับ แต่ถ้าเป็นบูชแต่งบูชเยื้องนะครับก็ต้องกลึงเองนะครับ ทำเองเอาองศาที่ตัวเองชอบนะครับ ว่าองศาเท่าไหร่ถึงจะดีถึงจะแรง นะครับ overlap ถึงจะชิดถึงจะห่างนะครับก็อยู่ที่เรานะครับ อันนี้ก็ใส่ไอเสียต่อนะครับ นี่ครับ ก็ตียังไม่โผล่นะตีให้มันโผล่เรื่อยๆ อันนี้ก็ กะว่าใส่แหวนรอง1ตัว แล้วก็ใส่ซีลก้านวาล์วได้นะครับผมความลึกนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะพอดีนะครับเพราะว่าหลอดของมันเลยนะครับ หลอดแข็งๆเหนียวๆเลย นี่ครับก็ยังไม่โผล่นะ ทีนี้หลายคนถามผมว่าจะทำเองที่บ้านได้ไหมนะครับทำได้ถ้าเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ทำได้เหมือนกันแต่ใช้ไม่ได้นะผมเจอเยอะเลยทำได้แต่ใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องเข้าโรงกลึงเหมือนเดิมนะครับผมทีนี้นะครับตีหลอดเสร็จแล้วนะครับรูหลอดนะเขายังทำขนาดมาให้ยังใช้ไม่ได้หรอก นะครับถ้าเขาทำมาพอดีเนี่ย บางทีเราไปเจอวาล์วเทียมมันเล็ก นะวาล์วเทียมมันเล็กหลอดก็หลวมก็ไม่ต่างอะไรกับหลอดเดิมที่เอามาเปลี่ยนหรอกนะครับเขาก็ทำมาเล็กเลยนะครับ นี่9.9 เดี๋ยวไม่ใช่ ขออภัย รูหลอด 9.98 นะครับ ใส่หลอด 10 มิลเข้าไปนะครับเวลาเปลี่ยนแล้วเราต้องใช้ 10.1 เพื่อให้หลอดตึงนะครับส่วนรูในแกน 5 มิลจะอยู่ที่ 4.96 นะครับหลอดเดิมนะ 4.96 เราต้อง reamer ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ 4.99 4.50 อ่ะขออภัย 4 4.99899 นะครับจน 5 มิลนะครับผม เพราะว่าแกนวาล์วมัน 5 มิลนะครับเนี่ยเราต้อง reamer ไปเรื่อยๆ นะครับผมนี่ในการ reamer ผมก็ ไวนะใช้ดอกเล็กก่อนเลยนะครับรูในมานะครับ 4.96 นะครับ เอา 4.97 จัดก่อนเลยนะครับนี่ครับ reamer ทางเดียวนะครับผมอย่าไป reamer หลังหน้าด้วยหลังด้วยแบบนี้นะครับไม่ค่อยดีนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ตรงหลอดมันจะหลวมง่าย นี่ อันนี้ 4.97 นะครับยังเข้าไม่ได้เห็นไหม ยังเข้าไม่ได้แน่น ยังไม่ใช่เบอร์ของมันนะครับแต่ทำไมไม่เอา 4.99 หรือว่า 5 มิล reamer ไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านะครับผมมันจะหลวมนะครับการ reamer นี่ก็เหมือนกับการขัดนี่แหละ นะเหมือนกับการขัดนี่แหละ ขัดอะไรขัดเสื้อสูบนะครับผม ต้องค่อยๆไล่เบอร์ไล่กระดาษทรายขึ้นไปทีละเบอร์ทีละเบอร์ นะครับ จะเอากระดาษทรายขัดทีเดียวก็ไม่ได้ต้องหินนำก่อนนะครับ มันจะได้ค่อยๆขยายไปนะครับมันจะได้ไม่หลวมนั่นเองนะครับผม ถ้าเราเอาเบอร์มัน5 มิล reamer ไปทีเดียวเลยเกิดมันแกว่งซ้ายแกว่งขวามันก็หลวมหลอดก็เสียใช้ไม่ได้นะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ มี คอรีแต่งเหรอ 110i เหรอ ตัวไหน 110i ตัวไหนครับ 3S เหรอ 3S หรือ S3 อ๋อคอรีดอะมีมาเลยใหญ่ใหญ่เอาไปแยงเองได้เลย ใหญ่อยู่ครับ อ๋อได้เอาไปแยงตามใจเราเลยอะ400 บาทครับ มาซื้อได้เลยครับมีเลย ครับสวัสดีครับ ใช่ครับวัดสิงห์คุณารามครับ ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาซื้อคอลีดนะครับผม CBR นะครับใส่110นะครับ นี่ครับก็ reamer ไปนะครับ จะเข้าได้แล้วนะครับแต่ยังตึงอยู่นะครับก็ยังไม่ใช่เบอร์ของมันนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องไล่ดอกไปเรื่อย นะครับ 4.97 4.98 ตัวเนี้ย 4.99 คือของมันนะครับ นี่ครับ กว่าจะเสร็จ แต่ละอันไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อหลอดวาล์วมาตีป้องใช้ได้เลยจบเลยครับอันนั้นก็ง่ายเกินนะครับนี่ครับ เข้าแล้วนะครับนี่แต่ยังตึงๆอยู่นะครับเนี่ยยังตึงอยู่ แต่เนี่ยแหละคือเบอร์ของมันเลยนะครับ เบอร์ของมันเลยรู้ได้ไงเพราะว่ามันเข้าได้แล้ว นะครับมันเข้าได้แล้ว เราก็ทำการ reamer ต่อ เอาหน่อยหนึ่ง ตัวนี้ก็นะครับทำการ reamer ต่อนะครับ นี่เอาให้ลื่นเลยนะครับ เสร็จแล้วไอเสียเราก็ทำเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ เสร็จทั้งคู่แล้วนะครับผม ก็นะครับ จับ วาล์วใส่นะครับแต่ทีนี้นะครับมันยังใช้งานไม่ได้นะครับ สำหรับที่เปลี่ยนหลอดนะครับนี่ครับ มันจะมีแสงอยู่นะครับคอยดูนะครับ เห็นแสงไหมครับนี่ครับ ก็คือวาล์วมันยังไม่สนิทวาล์วมันยังรั่วนะครับนี่ครับ วาล์วมันยังรั่วอยู่นะครับจะมีแสงผ่านนะครับเห็นไหม อันนี้ก็คือต้องทำการ เจียบ่าวาล์วนะครับเดี๋ยวไปดูการเจียบ่าวาล์วกันขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ก็เป็นฝาวาล์วใหญ่นะครับทำวาล์วใหญ่ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำวาล์วเล็กนะครับ โอซุกะ เอ๊ะเอาของโอซุกะมาชาร์จเหรอ ยังไม่ได้ชาร์จมั้ง ตอนนี้ครับก็ เดี๋ยวฝานะครับ วาล์วใหญ่ออกก่อนอันนี้เป็นฝาย้ายหลอดตรงนะครับ อันนี้ก็ใครจะมาดูทำหลอดตรงก็ได้นะครับที่ร้านไม่ห่วงวิชาครับผม ให้ครับมีแต่ให้ครับที่นี่ครับ ความรู้ให้ไปเลยครับ อันนี้ก็ เป็นหลอดตรงนะครับ ลูก66นะครับลูกเทียนยังไม่ได้เจาะนะครับ เชื่อม หลอดตรงนะครับยังไม่ได้ทำ <laughs> รูข้างในเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเชื่อมข้างใน ดามให้หมดเลย ถ้าว่าขยันขยันนะครับวันหนึ่งทำได้ 4-5 ฝาสบายเลยนะครับ ฝาละ1,000 กว่าบาทนะครับ ย้ายหลอดตรง แต่ส่วนมากนะครับคนเรานะครับ จะไม่ค่อยขยันครับ <laughs> เอาแค่วันละฝาก็พอนะครับ <laughs> นะครับ จะติด ขี้เกียจหน่อยๆนะครับ บางทีก็รู้นะครับว่าขี้เกียจไม่ดีนะครับ แต่ก็ยังขี้เกียจครับผม <laughs> ผมเองก็เป็นนะครับบางวันถ้าทำงาน ดึกๆนะครับหลายๆวันติดๆนะครับมันจะออกลูกแบบ เบื่อๆเซ็งๆครับ ก็วินัยเป็นสิ่งสำคัญครับผม อย่างคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับ หลายคนก็คิดว่าช่องปลิวไปมั่งอะไรไปมั่งนะครับผม แต่เปล่าครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาครับผมก็ทำอะไรให้ลูกค้าอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลยนะครับ วันนี้ก็ว่างนะครับมาลงให้ดู ทำฝาเดิมให้ดูว่าการที่ว่า จะเอาฝาเดิมๆมาซ่อมเนี่ย ทำให้มันใช้งานเนี่ยนะครับ ฝาเดิมๆเลยนะ แค่เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนวาล์วเนี่ยเจียบ่าเนี่ยนะครับ มันทำยังไงใช้เวลามากไหมนะครับ ถ้าวาล์วรั่วรถก็ไม่มีกำลัง กินน้ำมันควันขาวอีกบางที นะครับถ้ามันซึมออกไอดีก็ไม่เท่าไหร่ ถ้ามันซึมออกไอเสียแล้วก็โอ้โห แรงก็ไม่มีกำลังก็ไม่มีนะครับ ควันก็ออกได้นะครับปิดไม่สนิท นะครับ แต่ถ้าซีลกั้นวาล์วไม่รั่วควันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซีลกั้นวาล์วรั่วควันจะออกเยอะนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ หาศูนย์ก่อนนะครับ หาศูนย์ก่อน เสร็จปุ๊บนะครับ ถึงจะเอาออกมานะครับผมใส่มีดปาดแล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามันสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเป็นขั้นตอนการจบงานเลยอะ ถ้าเกิดว่าเครื่องเราอะนะครับแท่นเราอะ มันเจียไม่ดีอะหรือว่ามันกระโดดหรือว่า มันเบี้ยวอะแม้แต่แค่เส้นผมนะครับเอาเส้นผมมาวางแล้ววาล์วปิดเนี่ยมันก็รั่วแล้วนะครับ ไม่อยู่ก็คือรั่วเลยนะครับรถก็ใช้ไม่ได้นะไม่มีค่าอะไรเลยครับเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนวาล์วไปนะครับถ้าเกิดบ่าวาล์วมันยังรั่วยังซึมอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ผมจะค่อยๆใช้รอบช้านะครับ ปาดเก็บเลยนะครับ ล้วงในก่อนนะครับผม ล้วงในเพื่อที่ว่า บ่ามันบานอยู่นะครับเห็นไหมครับ หน้าสัมผัสมันเยอะกว่าใบวาล์วนะครับมันก็รั่วนะครับ ผมก็ต้องปาดเก็บมันออกก่อนนะครับ ล้วงในก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้หน้าสัมผัสนะครับ มันน้อยนะครับผม ให้หน้ามันน้อยมันจะได้ปิดอยู่นะครับ ตอนนี้วาล์ว24นะครับหน้าสัมผัสผมจะใช้อยู่ประมาณ22นะครับ เพราะว่านะครับ วาล์ว24เส้นผ่าศูนย์กลาง24นะครับ ถ้าทำเท่ากันโอกาสรั่วก็เยอะอีกนะครับ เลยต้องทำบ่าให้เล็กกว่าใบวาล์วนะครับผม รูนั่งของมันนะครับผม ตัวนี้ก็ได้22แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนมีดอีกอย่างหนึ่งนะครับใครดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เผื่อไม่แน่ในอนาคตนะครับ อาจจะต้องส่งฝามาซ่อมกับผมนะครับ ก็ ส่งมาได้นะครับผมที่อยู่ในเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ หรือว่าวันข้างหน้าอาจจะทำเองแล้วไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับ ก็เปิดคลิปเปิด YouTube ผมดูได้นะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ปาดหน้าแล้วนะ ตรงนี้เราจะปาดลงไปไม่ลึกมากประมาณไม่เกิน1มิลนะครับเพื่อที่ว่า ครึ่งมิลถึง1มิลนะครับเพื่อที่ว่าไม่ให้ท้ายวาล์วมันยาวเกินไปนะครับรถเดิมๆนะครับถ้าท้ายวาล์วยาวเกินเนี่ย จะเกิดปัญหาสปริงอ่อนนะครับผมโอเคสวย ตีบ่าแข็งเลย มาตีบ่าแข็งเลย เอาไอ้เนี่ยนะวางซ้ายขวา เช็คนี่ก่อนนะวางซ้ายขวา เนี่ยล้อตู่ลงนะผิดแล้วเนี่ยผิดด้านแล้วเวลาลง ผิดด้านล้วงตู่ลงนะวางอย่างให้กระโดดนะนี่ ล้วงไปเลย 58.7 มันจะได้58 59ตอนนี้ก็นะครับ จะใส่มีดปาดแล้วนะครับ ก็หมุนสวิงดูก่อน ในการเจียองศานี่ก็สำคัญนะครับ มันจะเป็นองศานะครับรับกับใบวาล์ว ถ้าใบวาล์ว35นะครับ องศาก็35ถ้าใบวาล์ว45องศาก็45นะครับแล้วแต่มีดนะครับ แล้วแต่ใบวาล์วด้วยนะครับถ้าคนละองศากันมันจะนั่งได้น้อยทำให้รั่วนะครับ นี่ครับเราก็เจียองศาแล้ว ครับสังเกตว่าจะเงาวับเลยนะครับ เนี่ยเงาแวบเลยเห็นไหม เงาวับเลยทีนี้เราก็นะครับ ต้องลองเอาวาล์วใส่ดู แป๊บครับควานเสื้อลูกเดิม ได้ นี่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ลองเช็ครั่วดู ในการเช็ครั่วนะครับเราจะใช้เป็นตัวดูดนะครับ เขาเรียกว่านะครับ vacuum tester นะครับผม vacuum tester นะครับ ดูดหาความรั่วของมันก่อนนะครับ ว่าอยู่ไหมนะครับผม อันนี้นะครับใส่ตัวดูดเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ก็ดูที่ vacuum เข็มตัวนี้นะครับนี่ครับขึ้นนี้ครับ90แสดงว่าไม่รั่วนะครับผม แต่เอาออกก่อนนะครับพอออกนะครับเข็มจะเด้งกลับไปที่ศูนย์นะครับ นี่ครับเข็มจะกลับไปที่ศูนย์นะครับ ตัว vacuum ก็จะหลุดออกมานะครับผม อันนี้คือ test แล้วไม่รั่วนะครับ ใช้งานได้นะครับผมไม่ต้องบดเลย นะครับวาล์วไปถึงประกอบใส่ใช้งานจบเลยนะครับ ก็ฝาหนึ่งใช้เวลาทำจริงๆประมาณ 15-25 นาที นะครับแต่อันนี้ก็สาธิตไปเรื่อยๆนะครับ สาธิตด้วยทำด้วย นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ส่งมาทำกันนะครับดูขั้นตอนการทำฝานะครับแบบละเอียดเลยว่า ฝา ที่นี่กับที่อื่นแตกต่างกันยังไง นะครับวิธีการทำวัสดุแล้วก็ ที่สำคัญเลย เรื่องของเวลานะครับผม ถ้าทำดีแต่ว่าหลายเดือนลูกค้าก็ไม่ทำเหมือนกันนะครับ ต้องดีด้วยไวด้วยเร็วด้วยถูกด้วยนะครับผม <laughs> แต่เรื่องราคาลูกค้าไม่ซีเรียสหรอกบางคนอ่ะเพิ่มให้มาอีก400-500ก็มีนะครับบางคนนะลูกค้าบางท่านใจดี นะครับขอให้ผมเสร็จไวมีรถขี่ไปโรงเรียนไปทำงานได้นะครับผมไม่ซีเรียสเรื่องราคานะครับขอให้ดีแล้วก็เร็วนะครับ ก็จัดให้นะครับผมอันนี้ก็ ไอเสียนะครับตั้งศูนย์ด้วยระดับน้ำก่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่านะครับ เล็งด้วยระดับน้ำก่อนนะครับตัวนี้ก็คือระดับน้ำนะครับผมนี่ เห็นไหมระดับน้ำวัดเสร็จปุ๊บ นะครับเอาออก เอาระดับน้ำออกเสร็จนะครับ ตั้งหาศูนย์ ที่เครื่องอีกทีหนึ่ง นะครับของเครื่องผมจะหาศูนย์3ที่เลยนะครับ หาศูนย์ที่แกนปาด1ที่หาศูนย์ที่หน้าโต๊ะ1ที่นะครับ แล้วก็หาศูนย์ที่บนโต๊ะอีก1ที่นะครับผมก็3ที่นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> ไม่ต้องทำแล้วครับ อันนี้ก็นะครับ นี่ครับเลื่อนหาศูนย์ ที่บนหน้าโต๊ะก่อนนะครับ บนหน้าโต๊ะก่อนแล้วก็นะครับ ที่โต๊ะด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่หัวตรงนี้ด้วยนะครับมันก็หาศูนย์3ที่เลยช่วยกันอยู่ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวเขาจะนิ่งนะครับ พอเขานิ่งแล้วทีนี้ก็ล็อกด้วยลมนะครับ ไม่ต้องขันอะไรเลยนะครับเนี่ยใช้ลมล็อกนะครับ ก็อยู่สนิทแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปาดเหมือนกันนะครับ แต่ละตัวก็ต่างกันที่วาล์วเล็กวาล์วใหญ่แค่นั้นแหละครับ วาล์วเล็กก็มีดเล็กวาล์วใหญ่ก็มีดใหญ่ เอาเล็กไปปาดใหญ่มีดก็งอเอามีดใหญ่มาปาดวาล์วเล็กก็เข้าไม่ได้นะครับ เขาจะล็อกอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ เราไม่ต้องขยับอะไรนะครับขยับแต่ใบมีดอย่างเดียว นะครับ ก็หลายคนมาดูนะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้โห ทำไมมันยากจัง <laughs> นะครับ หลายขั้นตอนนะครับบางคนบอกว่า ซ่อมรถเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์ คว้านลูกสูบได้ไวกว่านะครับจ้างลงกลึงเอาเหมือนเดิมก็มีนะครับ <laughs> บางคนก็โอ้ ถ้ามีนี่เหมาะเลยแถวบ้านไม่ค่อยมีนะครับ โรงกลึงไม่ค่อยมีมีที่เดียวเสร็จเราเลยนะครับรวดเร็วไวทันใจนะครับ ก็ถ้าทำได้ก็ดีครับ ส่วนมากนะครับจะติดขี้เกียจนะครับอย่างที่บอกนะครับ พอทำงานหลายอย่างแล้วมันจะเหนื่อยนะครับผม เราก็ต้องเลือกที่เราถนัดนะครับ อันนี้ปาดด้านล่างนะครับ ปาดหน้าสัมผัสแล้วนะครับ เราก็เหลือทำบ่าอย่างเดียวนะครับ รับกับใบวาล์วนะครับ แล้วก็เช็คลมรั่ว ฝาทำหลายขั้นตอนนะครับ เสื้อสูบทำง่ายกว่านะครับ <laughs> แต่ว่านะครับ ฝาก็สำคัญนะครับ ถ้าทำไม่ดีก็รั่ว นะครับทำยากหลายขั้นตอนนะครับ โอเคครับ เจียบ่าเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะลองวาล์วเลยครับ วาล์วลูกค้าเอามาให้ด้วยนะครับ นี่ ทีนี้ก็ลองวาล์วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอามีดออกก่อนนะครับ เช็ควาล์วดูว่ารั่วไหมนะครับ ด้วยระบบ เวกัมนะครับผมเสียบเข้าไป ที่ท่อไอเสียนะครับ แล้วก็เปิดเช็คดูนะครับ นี่ครับก็ เช็คดูนะครับว่ารั่วเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ยังหารูเสียบไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ เสียบได้แล้วนะครับ นี่ครับก็ไม่รั่วนะครับผม นี่ครับเลขขึ้น90เลยนะครับ เห็นไหมครับที่เวกัมนะครับผม นี่ ผมจะปล่อยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝานี้ เสร็จเรียบร้อยก็ถอดออกนะครับ คลายก่อนนะครับ เตรียมที่จะทำฝาถัดไปก็คือฝาวาล์วใหญ่นะครับ วันนี้ก็ จัดสัก5ฝาก็พอแล้วนะครับ วันหนึ่ง ทำเยอะก็เหนื่อยครับ เอาเท่าที่ไหวครับ เพราะเราต้องทำอีกทั้งวันนะ <laughs> เราต้องทำทุกวันนะครับ ไม่ใช่ลุยวันเดียว10ฝา20ฝาอีกวันหนึ่งปิดร้านลูกค้าบ่นเลยนะครับ ทำเยอะไม่ได้ครับ นี่ครับ ก็คือนะครับ จะไม่เห็น เอาไฟส่องนะครับ จะไม่เห็นแสงนะครับ ออกจากใบวาล์วเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะไม่เห็นแสงออกจากใบวาล์วเลยนะครับ เห็นไหม สนิทเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ ลมหรือว่าเวกัมนะครับ ดูดนะครับผมเนี่ยครับ ก็ ค่อนข้างจะ 100% นะครับ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ไม่ต้องบดนะครับ ลูกค้าก็ประหยัดเวลาในการทำรถ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเองหรือว่า สายช่างนะครับ มาส่งทำนะครับ ก็ประหยัดทั้งเวลา นะครับ คุ้มค่านะครับ แล้วก็ใช้งานไว นะครับ ใช้งานได้เลย ไม่ต้องนั่งบดวาล์วให้วาล์วสึกหรอ ให้บ่าสึกหรอนะครับ นี่ใช้งานได้ 100% เลยนะครับ บ่าวาล์วก็เจียนะครับ มันวาล์วเงาวับ เหมือนออกใหม่จากศูนย์เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับ หน้าสัมผัสนะครับ กินเท่ากันหมดนะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยว่า ซ้ายกินหนาขวากินน้อยนะครับ หน้ากินบางหลังกินเยอะไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม นี่ ก็นะครับ เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนวาล์วเจียบ่านะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ ฝาหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้ารอหน้าร้านนะครับ วันนี้จัดให้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ